แสนได้ยินข่าวแว่วๆว่าคือไปนอนอยู่เรือนผู้เสพผู้สาวแม่นอีหลีบ่
โอ้ยเพิ่นถามซื่อๆ
เพิ่นถามซื่อๆ
แม่น
บ่ได้แม่นบ่
บ่ได้แม่นดอก
อ้าวจักแล้วคือว่าไปนอนค้างคืนอยู่เรือนผู้สาวว่าซั่น <laughs> คือว่าเอาเงินเอาคำให้เพิ่นพร้อมบ่แม่นอีหลีบ่ล่ะว่าสิ
ก็เพิ่นขอก็ให้เพิ่น
อ๋อเพิ่น ผู้สาวอยู่ไสขอเงินน่ะ ผู้สาวจะชวนอันเจ้าไปอันซื้อเครื่องนำเพิ่นน่ะบ่
แม่น
เพิ่นขอเท่าใด
ก็ขอ40-50นี่แหละ
อ๋อ แบบว่าเพิ่นขอแบบว่าสิ20 50พอได้ซื้อน้ำซื้อในกินสิบ่
แม่น
โอ้เจ้าก็เลยเอาให้เพิ่น
แม่น
บ่แม่นว่าให้ด้วยแบบว่าเพิ่นเป็นผู้สาวแล้วให้แบบมักมีหยังซี้บ่แม่นนะว่า
บ่แม่นดอก
ให้แบบน้ำใจเราซี้บ่
แม่น
น้ำใจเราอยากให้เพิ่นขอกินน้ำกินในนำแล้วก็เลยให้เพิ่นซี้บ่
แม่น
โอ้โดย ก็บ่ได้ให้หลายเนาะ แบบว่าเพิ่นรู้จักเจ้าบ่เพิ่นเคยเห็นเจ้าบ่
ก็รู้จัก
เพิ่นเห็นในไสเพิ่นเห็นเจ้าน่ะ โทรศัพท์เพิ่นก็เห็นบ่
โอ้ก็เพิ่น เข้าเมืองในบ้านก็เห็นตลอด
โอ้คนรู้จักกันซี้บ่
แม่น
เออเราก็ให้ไล่เป็นบางเทื่อคันมีเราก็ให้คันบ่มีก็เราก็บ่ได้ให้เนาะ
แม่นแหละ
เอออันนี้คือให้แบบเพิ่น น้ำจิตน้ำใจแบบเพิ่นขอเพิ่นหยังแล้วก็เลยเอาให้ซื้อน้ำซื้อในกินเนาะ
แม่น
แต่ว่าให้ด้วย
เฮาเองก็บ่ได้
แบบความรักความมัก เขาน่ะบ่แม่นเนาะ บ่แม่นแนวนั้นแต่ว่า
บ่แม่นดอก
<laughs> เออเพราะว่า FC เพิ่นก็เป็นห่วงว่าซี่ไงคือแบบว่าเรายัง แบบว่า หาเงินหาคำบ่ได้ยังบ่มีเวียกเฮ็ดงานทำซี้หั้นนะ เราก็เองก็ย้านแบบว่า เอาง่ายๆก็แบบ ย้านเขาตั๋วเขาเจ้าตั๋วดอกเอาเงินเอาหยังซี้หั้นนะว่าสิ่ง FC เพิ่นเป็นห่วงในนั้นเนาะ เห็นคนมาช่วยแล้ว ตั๋วเอาเงินนำลาวบ่ว่าซั่นนะ <laughs> เออเพิ่นเป็นห่วงเรื่องแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ความหมายหั้นนะถ้าว่าอ้ายแบบซื้อน้ำซื้อในกินก็บ่เป็นหยังบ่ว่ากันพี่น้องเนาะคนเราต้องมีน้ำจิตน้ำใจเพื่อกันเนาะเพื่อแผ่กันพี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะบ่สิ่งเนาะ
ก็มาถามเบิ่งถ้าว่า
แม่นแหละ
พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยพบพ้อกับช่องบ่าวแสนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนเที่ยงๆพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสู่คนพบพ้อกับช่องบ่าวแสนอีกแล้วเนาะตอนเที่ยงๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ทางบ่าวแสนเดินทางเข้ามา ทางบ้านบ่าวสิงห์เด้อพี่น้องเด้อเนาะหลังจากห่างหายไป มื้อหนึ่งเนาะ <laughs> ที่ว่าบ่แสนบ่ได้เข้ามาหา ทางบ่าวสิงห์พี่น้องเอ้ย บ่ได้เข้ามาหาทางบ่าวสิงห์ ประมาณ มื้อหนึ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มีโอกาสได้ เดินทาง เข้ามาหาทางบ่าวสิงห์พี่น้องเอ้ยมาถามไถ่ ถามข่าวถามคราวเพิ่นก่อนเนาะ มามื้อนี้ก็ทางช่างเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ มาเฮ็ดห้องน้ำหรือว่ามาขุดห้องน้ำพี่น้องเอ้ย เนาะก็ยังคือเก่า เพราะว่าทางบ่แสนได้โทรถามทางช่างเพิ่นแล้วเนาะเพิ่นว่า ผู้สิมาขุดห้องน้ำให้เพิ่นน่ะ ยังไถนาอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงนี้ก็อาจจะล่าช้าแหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะเรื่อง เฮ็ดห้องน้ำห้องในเนาะอาจจะได้รอ เวลาของทางช่างผู้เพิ่นสิมาเฮ็ดหั้นเนาะเพิ่นก็แล่นเวียกแล่นงาน หรือว่านำไร่นำนาเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวียกช่วงงานยามไร่ยามนาพี่น้องเอ้ยก็ต้องเข้าใจนำกันเนาะ เพื่อเพิ่นสิ แล่นหั้นแล่นนี่แหน่บ่คือช่วงยามแล้งเนาะยามแล้งนี่จะไวพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าเราตกลงเฮ็ดปึ๊บก็เพิ่นก็จะมาเฮ็ดได้เลยซี้นะช่วงนี้เพิ่นก็ แล่นนำน้ำนำในนำฟ้าน้ำฝนพี่น้องเอ้ยให้มันทัน เวลาว่าซั่นซะเนาะเรื่องไร่เรื่องนาก็ถ้าว่าเราเฮ็ดให้มันทันกาลเวลาของมันมันก็งามแต่ว่าเฮ็ดบ่ทันเวลาเฮ็ดนาล้าลำนาล้านี่ก็บ่งามพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ ก็ไปตามกาลเวลาพี่น้องเอ้ยเนาะก็ เบิ่งนำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็เนาะถ้าได้เฮ็ดพุ่นแหละเราก็บ่ได้ฟ้าวปานใดดอกพี่น้องเอ้ยเรื่องของน้ำเนาะ คือเราก็อยู่ใกล้ป่าใกล้ดอนแต่ว่าอยู่ในขอบเขตแบบว่า ใกล้ตัวเมืองซี้นะมันก็ค่อนข้างจะยากแหน่นิดนึงเนาะอันนี้มันก็อยู่ใกล้ป่าใกล้ดอนก็ ใช้ ห้องน้ำสาธารณะไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ผู้ต่างว่าสิ่งเราก็เฮ็ดไปซั้งอันนั้นเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเข้าไปถามไถ่ทางบ่สิงเพิ่นก่อนเนาะ คือเห็น เรื่องผู้เสพผู้สาวหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะทาง FC เพิ่นก็คอมเมนต์กันเข้ามาหลายอยู่เนาะ เห็นทาง ช่องบ่แอนทางบ่แสนก็เห็นอยู่เนาะคือว่าไปค้างคกค้างคืนอยู่เรือนผู้แสบผู้สาว มันแม่นอีหลีบ่หรือว่าจั่งใดเนาะเดี๋ยวเราสิไปถามทางบ่สิงเพิ่นก่อนเนาะแล้วก็ทาง FC เพิ่นก็เป็นห่วงเรื่อง การใช้ชีวิตนี่แหละพี่น้องเนาะครับเป็นห่วงเรื่องทางบ่สิงเราก็ยังบ่ทันได้ แม่นอยู่ว่าเราเป็นผู้บ่าวพี่น้องเนาะแต่ว่าเรายังบ่ทันได้ มีรายได้อิหยังหั้นนะเรายังบ่ได้มีเวียกงานหรือว่า เป็นหลักเป็นแหล่งซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ บางเทื่อผู้แสบผู้สาวเราก็บ่รู้ว่าเพิ่นคิดจั่งใดกับเราหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็มีหลายรูปแบบเนาะ บางเทื่อช่วงนี้ก็คือว่าหลายผู้หลายคนก็คือสิรู้ว่า มี ทางผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเข้ามาซี้นะพี่น้องอาจจะ ตั๋วลาวบ่หรือว่า อิหยังก็แล้วแต่นะพี่น้องบ่แซ่นบ่อยากเว้าหลายเนาะ มันก็เป็นไปได้ซี้นะพี่น้องเฮาก็บ่อยากนั่นหลายซี้นะครับว่ามันมักฮักกันแท้ก็ดีอะนะถ้าคิดในข้อดีก็ดีถ้าคิดในข้อเสียก็เสียนะพี่น้องมันก็คิดแบบว่าหลายอย่างหลายแนวเนาะ ก็เป็นห่วงเลานำแน่พี่น้องเอ้ยก็เบิ่งคักๆก่อนเนาะให้เราแบบมันมีเวียกเฮ็ดงานทำก่อนพี่น้องเอ้ยก็ว่าเรารับผิดชอบตัวเองได้ดูแลตัวเองได้ก็ ตัวนี้ก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยเมื่อถึงเวลาก็ อันเวลาที่สมควรก็จั่งให้เราตัดสินใจเอาเองบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเดี๋ยวเราสิเข้าไปถามไถ่เลาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้หรือว่าจั่งใดเนาะ อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่อสิงห์เราก็ ตอนนี้กำลังกุม กองขี้เหงื่อพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่ากาบไม้กาบตอกที่ว่า ลอกกาบตัวนี้ออกอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะเสาก็จนดำหมดเลยบัดนี้เนาะตากแดดตากฝน เฮาบ่เก็บไว้ก่อนบ่สิ เก็บไว้แบบว่าเอาไว้หลังแบบยามฟ้ายามฝนซี้นะ มันบ่เป็นถ่านเนาะมันเป็นกาบไม้ซื่อเนาะ
มันเป็นกาบไม้เด้
มันบ่แม่นฟืนเนาะ มันเป็นกาบไม้มีแต่จูดถิ้มเลยแหละพี่น้องเอ้ย ปาดโธ่ สบายดีบ่สิง โดยพี่น้องเอ้ยทางบ่สิงเนาะบ่ได้มาหาเดี๋ยวนะแป๊บหนึงเด้อเนี่ยหนีบไมค์ก่อน ใส่ <laughs> โอ้มาคักเนาะเสื้อตัวนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย เสื้อที่ว่าทางสะบุญบ่แสนซื้อมาให้ใส่น่ะ ใส่เบิดซุโตแล้วบ่
ก็ใส่แล้ว
ใส่เป็นบางโตบ่เอาไว้นำบ่ บ่ใส่หลายบ่
ใส่ดำตัวสองตัวนี่นะ
ตัวที่เหลือก็ เอาไว้ใส่บัดยามมันขาดเนาะ
แม่น
<laughs> กางเกงได้ใช่บ่สิง กางเกงที่ว่าข้อยซื้อมาให้อะยังบ่ได้ใส่เลยบ่
ยังเลย
ยังก็ยังคือเก่าหั่นบ่ เออ พี่น้องเอ้ย มีไผแหน่มาหามื้อนี้บ่สิง
มีสบู่
สะบุญบ้านนา
แม่น
โอ้สะบุญบ้านเฮาเด้
ยังบ่เห็นอยู่
ยังบ่ได้เห็นเนาะ แล้วเขามาเล่นนำบ่ เขามาถามไถ่เยี่ยมยามเนาะ มื้อนี้ก็ทางช่างเพิ่นยังบ่ทันได้มาอีกเนาะ
แม่น
รอให้เพิ่นมาขุดนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ดำเนินการเนาะก็รอไปซะก่อนคือว่าแหละช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หน้าเวียกหน้างานบ่สิ่งเอ้ยเนาะก็ รอไปก่อนแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยังบ่ทันได้ฟ้าวหรือว่าจำเป็น ถึงขนาดนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็เฮ็ดการบ่สร้างเพิ่นสะดวกมาบ่ได้เราก็มาเฮ็ดเนาะบ่สิ่งเนาะ
แม่น
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้บ่สิง
โอ้ ปั้นแต่เช้าพุ่นเด้
ปั้นแต่เช้าพู้นแล้วยังปั้นกับหยังได้มื้อนี้
ต้ม มีแล้วต้มไข่
อ๋อต้มหมี่กับต้มไข่
แม่น
อืมพอบ่ได้เข้ามาหาทางเราบ่าวสิงห์ มื้อหนึ่งพี่น้องเนาะ มื้อทางพี่มีเพิ่นมาแล้วก็เข้ามาหาอยู่ตอนเช้าแล้วก็ กลับไปเลยพี่น้องเอ้ย ก็ทางมื้อนี้ก็ทางพี่มีเพิ่นก็ยังบ่ทันได้กลับดอกพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้เมือเนาะก็ยัง อยู่ฝั่งลาวอยู่เนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปนำทางเพิ่นพี่น้องเพิ่นสิว่าสิพาน้องด้าไปพระธาตุโพนนี่แหละเนาะก็เลยบ่ได้เข้าไปนำเพิ่น มื้อนี้เราก็มาหาบ่าวสิงห์เนาะมา คุยเรื่องเวียกเรื่องงานเรื่องเฮ็ดห้องน้ำห้องในพี่น้องเอ้ยเนาะ มา บอกมาแจ้ง FC เนาะ ยันว่าเอ้าคือบ่เห็นเฮ็ดคือสมอยแท้ว่าซั่นนะยันว่า ยกเลิกยกหยังไปซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็มา อธิบายให้พี่น้องเข้าใจนำกันก่อนเนาะเรื่องของน้ำของในก็ อิงตามทางช่างเพิ่นมาพี่น้องเนาะถ้าว่าช่างเพิ่นมาเฮ็ดเราก็เฮ็ดมื้อใดก็เฮ็ดมื้อนั้นว่าซั่นซะเนาะ มันก็เป็น หน้าเวียกหน้างานลงไร่ลงนาช่วงนี้คือบ่แซ่นเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็บ่เป็นหยังเนาะเพิ่น มาเฮ็ดมื้อใดก็มื้อนั้นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นสิจ้างขุดต่างหากเด้ คือเพิ่นคือช่างนี่เพิ่นสิจ้างให้คนมาขุดต่างหากแหละ เอาท่อหยังลงแล้วเพิ่นสิมาเฮ็ดโครงมันบัดนี้พี่น้องเอ้ยเราต้องเอาก่อนเราสิเฮ็ดโครงมันน่ะเราต้อง เอาท่อลงก่อนมันจั่งบ่อั่น มันจั่งเอาลงมาง่ายซี้หั้นนะก็เลยว่า ถ้าขุดแล้วก่อนจั่งเฮ็ดโตห้องน้ำว่าซั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ไหม้บ่ล่ะบ่สิง บ่แอนบ่ได้เข้ามาบ่มื้อนี้
ยังบ่เห็นเนี่ย
ยังบ่ทันเห็นเนาะ เออ เป็นจั่งใดบ่แสนได้ยินข่าวแว่วๆว่าคือไปนอนอยู่เรือน ผู้เสพผู้สาวแม่นอีหลีบ่
โอ้ยเพิ่นถามซื่อๆ
เพิ่นถามซื่อๆ
แม่น
บ่ได้แม่นบ่
บ่ได้แม่นดอก
อ้าว จักแล้วคือว่าไปนอนค้างคืนอยู่เรือนผู้สาวว่าซั่น <laughs> คือว่าเอาเงินเอาคำให้เพิ่นพร้อมบ่แม่นอีหลีบ่ล่ะบ่สิ
ก็ เพิ่นขอก็ให้เพิ่น
อ๋อเพิ่น ผู้สาวอยู่ไสขอเงินน่ะ ผู้สาวที่ช่วยอันเจ้าไปอันซื้อเครื่องนำเพิ่นน่ะบ่
แม่น
เพิ่นขอเท่าใด
ก็ขอ 40-50นี่แหละ
อ๋อ แบบว่าเพิ่น ขอแบบว่าสิ20 50พอได้ซื้อน้ำซื้อในกินซี้บ่
แม่น
โอ้เจ้าก็เลยเอาให้เพิ่น
แม่น
บ่แม่นว่าให้ด้วยแบบว่าเพิ่นเป็นผู้สาวแล้วให้แบบมักแม่นหยังซี้บ่แม่นนะว่า
บ่แม่นดอก
ให้แบบน้ำใจเราซี้บ่
แม่น
น้ำใจเราอยากให้เพิ่นขอกินน้ำกินในนำแล้วก็เลยให้เพิ่นซี้บ่
แม่น
โอ้โดย ก็บ่ได้ให้หลายเนาะ แบบว่าเพิ่นรู้จักเจ้าบ่เพิ่นเคยเห็นเจ้าบ่
ก็รู้จัก
เพิ่นเห็นในไสเพิ่นเห็นเจ้าน่ะ โทรศัพท์เพิ่นก็เห็นบ่
โอ้ก็เพิ่น เข้าเมือในบ้านก็เห็นตลอด
โอ้คนรู้จักกันสิบ่
แม่น
อืมๆๆ เออเราก็ให้ไล่เป็นบางเทื่อคันมีเราก็ให้คันบ่มีก็เราก็บ่ได้ให้เนาะ
แม่นแหละ
เอออันนี้คือให้แบบเพิ่น น้ำจิตน้ำใจแบบเพิ่นขอเพิ่นหยังแล้วก็เลยเอาให้ซื้อน้ำซื้อในกินเนาะ เออเราเองก็บ่ได้มีดอกเนาะแต่ว่าคือเว้าแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะถึกไผก็ มันก็หลีกบ่ได้คือกันในตัวนี้เนาะถ้าว่าเออมีคนมาขอเงินโดยตรงแบบว่าเอออยากกินน้ำกินในเด้ว่าซั่นนะ เราก็ให้ไปเนาะเล็กน้อยให้เท่าที่เราให้ได้หั้นแหละเนาะบ่สิเนาะ
แม่นแหละ
แต่ว่าให้ด้วยแบบความรักความมักเขาน่ะบ่แม่นเนาะ บ่แม่นแนวนั้นแต่ว่า
บ่แม่นดอก
<laughs> เออเพราะว่า FC เพิ่นก็เป็นห่วงว่าซิไงคือแบบว่าเรายัง แบบว่า หาเงินหาคำบ่ได้ยังบ่มีเวียกเฮ็ดงานทำซี้หั้นนะ เราก็เองก็ย้านแบบว่า เอาง่ายๆก็แบบ ย้านเขาตั๋วเขาเจ้าตั๋วดอกเอาเงินเอาหยังซี้หั้นนะว่าซิ FC เพิ่นเป็นห่วงแนวนั้นเนาะ เห็นคนมาช่วยแล้ว ตั๋วเอาเงินนำลาวบ่ว่าซั่นนะ <laughs> เออเพิ่นเป็นห่วงเรื่องแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ความหมายหั้นนะถ้าว่าให้แบบซื้อน้ำซื้อในกินก็บ่เป็นหยังบ่ว่ากันพี่น้องเนาะคนเราต้องมีน้ำจิตน้ำใจเพื่อกันเนาะเพื่อแผ่กันพี่น้องเอ้ย ส่ำซื้อน้ำซื้อในนี่บ่เป็นหยังเนาะย้านว่า FC เพิ่นโอ้ว่าซั่นนะคือสิมีผู้แซ่บผู้สาวไวแท้ย้านเขาเจ้าตั๋วดอกซี้นะพี่น้องมัน เราก็มาถามเบิ่งถ้าว่ามันบ่แม่นแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะบ่ซิเนาะ
แม่นแหละ
อืม พี่น้องเอ้ย ไหม้บ่นี่เนาะ <laughs> แต่ในความคิดเจ้าเป็นจั่งใดซะบ่สิเรื่องผู้แซ่บผู้สาวใน ตัวเจ้าเองตอนนี้คิดอยากมีครอบมีครัวสร้างครอบสร้างครัวอีกอยู่บ่
อันนี้ก็ยังบ่รู้เลย
ยังบ่ทันได้รู้บ่
แม่น
เออต้องคิดเบิ่งก่อนเนาะ
แม่น
เออต้องคิดเบิ่งก่อนถ้าว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> เออผู้แซ่บผู้สาวก็ผู้ใดหยอกไปลิ้นไป ก็เบิ่งกันเบิ่งไปก่อนนั่นแหละก็บ่ว่าดอกว่าเออบ่ให้เอาลูกเอาเมียเนาะเราก็เป็นผู้บ่าวแม่นบ่ล่ะเนาะ
แม่นแล้วนะ
บ่ตีกันตัวนี้เป็นแต่เมื่อถึงเวลามันก็ต้องมีพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
แต่ว่าเราก็ต้องเบิ่งเวลาที่สมควรก่อนเนาะ
แม่น
เราก็ต้องเบิ่งก่อนว่า ถ้าว่าเราเอาถ้าว่าเรามีเมียนี่เราต้องได้ รับภาระเพิ่มขึ้นอีกแหละเพิ่มคือแบบเราต้องหาเงินหาคำให้มันได้เพื่อมาใช้หาเงินหาคำให้มันได้มาใช้จ่ายเจือจุนในครอบครัวเราหั้นนะให้มันท่วงมันทันสมมุติว่า นี่สมมุติว่าต่อไปในอนาคตเนาะเว้า สมมุตินี่เรือนชานเจ้าแล้วปึ๊บนี่เรือนชานเจ้าแล้วเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง และบ่มีไผเข้ามาบัดนี้ผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่ช่วยแล้วบัดนี้นะ เฮาต้องได้หาเงินหาคำเองเฮาได้บัดนี้บ่สิงเอ้ย
แม่นแล้ว
เพราะว่าคือผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเฮาก็เพิ่นบ่ได้ช่วยตลอดไปพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นช่วยเป็นบางครั้งบางคราวในช่วงนี้แหละเพิ่นก็ช่วยให้เจ้ามีเรือนมีซานมีหม้องอยู่หม้องเซามีหม้องพักอาศัยมีที่ชีวิตที่ดีขึ้นซี้นะ แต่ก็บัดแล้วก็จั่ง แต่ว่าเรื่องครอบเรื่องครัวก็บ่ว่ากันดอกตัวนี้แต่ว่าเราก็เบิ่งก่อนหั้นนะกะว่าเราเอามาแล้วก็รับผิดชอบดูแลเพิ่นได้ก็ ดีไปหั้นนะว่าสิก็มาก็บ่ว่าดอกว่าสิให้เจ้าหาผู้เดียวก็หามาเฮ็ดมาสร้างนำกันนี่แหล้วคันว่ามีก็อีหลีก็ได้ <laughs> เนาะ <laughs> เฮาได้มาแล้วก็พากันมาเฮ็ดมาสร้างมาเฮ็ดมาหานำกันถ้าว่ามีครอบมีครัวอีหลีในอนาคตต่อไปคนเรามันห้ามกันบ่ได้อยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องครอบเรื่องครัวแต่มันต้องเบิ่งเวลาก่อนว่าซั่นซะเนาะคันว่าสิเว้าว่าเด็ดขาดบ่ให้เอาเลยนี่ก็มันเป็นไปบ่ได้เนาะเรื่องนี้นะพี่น้องมันก็ต้องมีเนาะบ่ว่ากันตัวนี้พี่น้องแต่ว่าต้องเบิ่งเวลาที่สิให้มันสมควรก่อนว่าซั่นซะเนาะ ก็คือน้องธงเราก็ยังมีเมียเด้ซุมื้อนี้พี่น้องน้องธงเราก็ถือว่า โดนเติบแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย โธ่ฮ้อนแล้วบัดนี้เนาะไกไฟโอ้ลุกอยู่เด้เนาะบ่สิเนาะ พอมันแห้งเลยพี่น้องเอ้ย กระสอบมีบ่บ่สิ กระสอบมีบ่
ก็บ่มีนะ
บ่มีกระสอบเนาะ พอได้มาเก็บขวดนี่ใส่นะ เดี๋ยวข้อยสิมามื้อหน้าข้อยสิซื้อกระสอบมาให้เจ้า แยกขวดแก้วน่ะแยกไว้ต่างหากขวด สปอนเซอร์น่ะเก็บใส่ถุงไว้ต่างหากมันขายได้เด้บ่สิ เดี๋ยวข้อยสิเก็บมาให้เจ้าแยกไว้ให้ก็คือว่าบ่มีหม้องขายแล้วก็เราเอาไปปะไว้ริมทางแล้วก็สปอนเซอร์นี่โอ้ถือว่าได้ราคาดีอยู่เดะ เก็บไว้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเอามาคัดแยกให้ เสียงหยังล่ะบัด เนาะ ไปบ่ซิงไปบ่ไป กิน ข้าวกินน้ำยังบ่ก็กำลังปั้นเนาะแต่เช้าพู้นเนาะ
ปั่นแต่เช้า
ปูนเราเป็นจั่งใดน้ำฝนสาดเข้าอยู่บ่นี่บ่ซิง ฝนบ่ได้สาดเข้าบ่ บ่ได้แข็งบ่ได้หยังแล้วบ่เนาะ ยังนิ่มคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย ปูนนี่ยังเหลืออยู่2 4 6 8 9แม่นบ่2 4 6 8 9 9ศอกพี่น้องเอ้ยเนาะ เหลืออยู่9ศอก ถือว่าพอเนาะตามที่ว่าทางช่างเพิ่นเว้าว่าพอว่าซั่นปูนนี่เฮานี่ปูนแน่พอเนาะ ยังเหลือแต่แบบตัวนี้เรายังบ่ได้แกะออกแต่มันอ้าแล้วเนาะ มันบ่ติดแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็เรื่องประตูก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ ตารางเราก็ยังเหลือไว้อยู่นี่ ตารางหมู่นั้นก็ปะไว้หั้นได้ก่อนถ้าอัน ได้เฮ็ดห้องน้ำเราจั่งเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ท่อห้องน้ำเราก็ตั้งอยู่แถวนี้แหละเนาะคันว่าเอาได้เอาลงก็ คือสิแปลนได้เติบอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ยังเหลือแต่ประตูบัดนี้ โธ่ มื้อนี้บ่แซนก็บ่ได้ซื้อแนวกินมาให้บ่สิงซ้ำพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินไข่กับอันต้มมาม่าแล้วไปก่อนบัดนี้ <laughs> กินแล้วบ่กาแฟ
นั่งเลย
ยังบ่ เออ ให้ย่างหน่อยย่างมาพี่เดี๋ยวไปไปเอาไป มันอยู่ในรถผู้พี่น้องบ่ใช่ยังบ่ได้เอามาอยู่ เอ้า FC ว่าบ่แซนซื้อกาแฟให้อีกแล้วว่าซั่น <laughs> เออ ซื้อมาต้อนเราพอได้นั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะคันว่าเราเคยกินที่อะนะ คันว่าบ่กินก็ พอได้มีแนวต้อนว่าซั่นซะที่อยู่ในกินเราก็ซื้อมาแล้วเนาะก็ซื้อมาอยู่เป็นบางมื้อ บางมื้อเราก็ซื้อบางมื้อเราก็บ่ซื้อเนาะ ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อน เดี๋ยวสิเอา ว่าสิ รุ่นรถนำเด้อมึงเนี่ยมันรุ่นหยังนั่นนี่มึงน่ะ มีหยังนำแน่นี่ มีรถ ดีโว่พู้ รถจักรโทรศัพท์ iPhone เขย่ากันบ่ <laughs> กินเลยบ่ มันส่งรหัสได้นี่เนาะบ่ได้เข้าไปแอปเพิ่นเนี่ยส่งรหัสลองเบิ่งก่อนพี่น้องจักว่าได้รุ่นโชคอยู่บ่จัก มาพี่มาข้อยเอามาให้ข้อยไปข้อยสิลองรุ่นโชคเบิ่งนี่ข้อยสิลองอันส่งรหัสนี้ไปเบิ่งจักว่าไล่อยู่บ่จักอันนี้ มีแต่ถิ่มกับทิพ <laughs> โอ้โธ่อากาศมื้อนี้ก็ร้อนอ้าวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะร้อนอ้าวพอสมควรอยู่ เนาะ อ้าวๆอยู่ หัวแคเฮาก็นี่แหละประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ดึงรอบตารางเบิดแหละ ยังเหลือแต่ประตูนี่แหละสิได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ยบัดนี้แต่ว่าก็จักสิเฮ็ดได้เฮ็ดมื้อใดแหละเพราะว่าเรายังบ่ทันได้มีไม้เนาะว่าสิ ต้องเอาไม้อันไม้ริ้วอะเนาะ
แม่น
ไม้ริ้วแบบคืออัน เราซื้อมาเฮ็ดนั่นน่ะ คอกไก่เด้อจ้ะบ่สิง เฮ็ดคอกไก่บ่พากันเฮ็ดคอกไก่ให้เจ้าบ่มื้อนี้ถ้าว่านั่นก็ เฮ็ดบ่ เฮ็ดบ่คอกไก่ได้บ่คอกไก่ ฮะ <laughs> เอาไว้ไล่ก็พากันเฮ็ด เฮ็ดก็เฮ็ดอยู่แจนั่นแหละเนาะว่าสิเนาะเจ้าคือว่าสิแจอยู่ห่มไม้บ่ เอาผ้าตังมุงเอาบ่ได้ เอาผ้าตังตัวน่ะ เอาผ้าตังตัวน่ะเฮ็ด ตีมุงเอา แต่ว่านั่นก็เฮ็ดคอกไก่หั้นเวียกเฮามื้อนี้ก็ ประมาณนั้นได้บ่สิงเอ้ย เจ้ามักอยู่หม้องใดเจ้าว่าลองไปชี้เบิ่งดู เพราะว่าไม้เราก็ยังอยู่ทางเพราะว่าทางแม่เพิ่นก็เอาไว้เฮ็ดให้เจ้าเฮ็ด อันคอกไก่อันนั้นไม้นั่นน่ะไม้อันไม้ตัวเราม้างออกจากกระต๊อบตัวนี้น่ะ แจได้เจ้าว่าแจนี้ก็ได้ เอาว่าต่างมุงก็ได้บ่เป็นหยัง หลายพื้นอยู่เด้ว่าต่างเราก็ แจนี้บ่ค่อยแจนี่ เดี๋ยวว่าเฮ็ดอยู่หม้องนี้บ่ว่าสิ เฮ็ดอยู่หม้องนี้บ่ นี่มุมนี้ก็ได้ ทางนี้ ตอกใส่ตอกแนบมาสิ หันหน้าไปสิก็ได้ หันหลังมาใต้พี่ก็ได้ เฮ็ดบ่ใหญ่นะเฮ็ดสี่เหลี่ยมพอได้มันนอนกลางคืนน่ะ บ่กล้าปล่อยไปจักดอกอะ
ก็บ่กล้าปล่อยเดะ
<laughs> มันก็ปล่อยมันสิบ่เป็นเปี้ยเป็นรอยบ่อยู่ในชุงน่ะ
ย้านมันไปเดะ
ปล่อยมันไปบ่ คันเป็นปล่อยเหี้ยอีกได้เนาะ เออ เราน่ะอยากเฮ็ดคอกไก่อยู่พี่น้องแต่ยังบ่มั่นใจตรงที่ว่า เพราะว่าคันมีคอกแล้วเราต้องปล่อยให้มันนอนอยู่นี่เนาะ
แม่น
<laughs> อ้าวจะได้เราก็ให้มันนอนอยู่คอกนี่เลย เออคือว่าแล้วหากอยู่สูงสิดีกว่าคันว่าก็ว่าบ่เฮ็ดคอกก็ มันยังปลูกหยังอยู่นี่บ่สิง
ปลูกผัก กาดต้นดอกเหลืองเด้
อืมหอผักกาดเดืองน่ะบ่
แม่น
โอ้เฮ็ดเองเลยบ่นี่
นั่นล่ะ
โอ้ เข้าท่าเด้อปลูกผักปลูกหญ้าไว้กินบักถั่วเจ้าก็ใบเขียวแล้วบัดนี้เจ้าเอาหยังมาใส่บ่สิ ฮะเจ้าเอาปุ๋ยบ่มาใส่นี่
ยังเลย
ยังบ่เอ้าคือมันคือเขียวแล้วซั้นเนาะ มันเริ่มมีอันมีมือแล้วบ่ยังอยู่เนาะ
ยังเลย
อืม อาๆ โธ่พี่น้องเอ้ยเนาะผู้เรือนเราก็เอาผ้าตอกผ้าต่างมาขังไว้พี่น้องตั้งแต่มื้อฝนตกพู้นเพราะว่าย้านมันสาดเข้าหาปูนน่ะนะ เนาะ คันว่ามวยยามฝนเราก็จั่งกู้ไว้เก็บแม่นคือเก่าหั้นแหละ พี่น้องเอ้ย ไปซะมีแต่ทางเราสิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนแล้วก็จั่งติดตามในต่อไปว่าสิพาบ่สิงเพิ่นเฮ็ดหยังมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่มีแนวเฮ็ดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเบิดเวียกเราก็ อันเวียกห้องน้ำน่ะก็มีแต่ของทางช่างเพิ่นน่ะนะเพิ่นจัดการเองตัวน่ะ เนาะเราก็มีแต่ท่าช่วยเรื่อง ย่อท่อย่อหยังนี่แหละลงไปช่วยเพิ่น เวลาเพิ่นขุดเพิ่นหยังลงก็พี่น้องเอ้ย มันเป็นเวียกทางช่างเพิ่นตัวนั้นเนาะ ไปบ่สิงโอเคเด้อ สบายดีเด้อบ่สิงเด้อ
เดี๋ยว สบายดี
โดย มาขอบใจหลายๆไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวจั่งอบรมกันใหม่ต่ออีกพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้เราก็สิได้ขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมื้อนี้ก็แวะเข้ามาเยี่ยมมายามทางบ่าวสิงห์พี่น้องเอ้ยเนาะถามข่าวถามคราวเพิ่นเรื่องผู้แซ่บผู้สาวเนาะแล้วก็ว่าบ่แม่นแล้วว่าบ่หยอกบ่หยังกันไปซื่อๆพี่น้องเอ้ยเนาะย้าน FC เพิ่นเข้าใจผิดว่า <laughs> ไปกันใหญ่หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลำลาไปก่อนอยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกคนเด้อเนาะสำบายดีพี่น้องเอ้ย